สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมทุกท่านประเทืองกินดีเพื่อสุขภาพ นำพาเพื่อนๆมาชมสวนปาล์มในเดือน ท้ายเดือนพฤศจิกายนนะ วันที่ 30 นะครับ เรามาชมกันมีข้อแตกต่าง อยากนำเสนอเพื่อนๆทุกคน ซึ่งแปลงของประเทือง กินดีเพื่อสุขภาพมีจำนวน 12 ไร่ นะแล้วก็ลึกเข้าไป เมื่อกี้เดินตรวจดูแล้วช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว เขาเริ่มออกดอกตัวผู้แต่มีอยู่ แถวกว่าๆนะ ที่เป็นแถวนะ ที่ปะปลายนิดหน่อย ที่แตกต่างจาก แถวอื่นนั่นก็คือ เขา ไม่ได้ออกตัวดอกตัวผู้ครับ นี่มาชมครับ เขาออกลูกต่อเนื่อง แต่ลูกยังไม่โต นะครับ ออกลูกต่อเนื่อง อันนี้ก็ เป็นลูกใหม่ เป็นดอกตัวเมียนะออกลูกเล็ก ไม่ใช่ดอกตัวผู้ ครับ ลักษณะนี้ แล้วก็เป็น แถวนี้ก็ยัง ไม่เต็มที่แต่แถวคู่กันเนี่ยออกดอกให้เห็นชัดเอามาชมกัน แล้วประเทืองผมก็จะวิเคราะห์ ตามสภาพ เข้ามาดู อาจจะรกนิดหน่อย เอา ดูนี่ครับ นี่ครับ เขากำลังออกดอก อย่างนี้เรียกว่าดอกติดผล นะครับ ในต้นเดียว นะออกดอก กำลังออกดอก นะเมื่อกี้ต้นนี้นะครับแถวนี้ นะฮะ เขาเป็นรอบเลยนะ เขาเป็นรอบเลย นี่ก็กำลังออกดอก เป็นรอบเลย มาชม อันนี้คู่กัน นะมีสุกนั่นหน่อยนะ เรามาวิเคราะห์ ประเทืองพามาดู ซึ่งแถวเนี้ย มันจะเกี่ยวอะไรกันไหม นะถ้าความหนึ่งละความชื้นแตกต่างจาก แถวอื่น ทั้งๆอยู่ในแปลงเดียวกันนะ นี่ครับออกดอกนะ ไปดูต้น แถว ต่อไป อันนี้คู่กัน สับฟันปลากันเลย เห็นไหมครับ ออก นู่นก็เป็นดอก เป็นติดผลนะ ไม่ใช่ดอกตัวผู้ สองแถวคู่เนี่ยเห็นชัดเลย ก็ยังงงอยู่นะ นี่ออกดอก ออกดอก มีดอกตัวผู้ดอกช่อนึง เขา รู้สึกว่าตรงนี้จะมีความชื้น มากกว่ามันจะเกี่ยวกันไหม เห็นไหมครับ ตัดเมื่อคราวที่แล้วยังเห็นไม่ชัดนะ อย่างต้นเนี้ยยังไม่เห็นดอกเลย เมื่อ15วันที่แล้ว นะ เมื่อ15วันนี้เห็นชัดเลยแถวนี้นะเฉพาะแถวนี้ แถวอื่นยังเป็นดอก เห็นออกดอกตัวผู้เห็นชัด เนี่ยเขาเป็นแถวเดียวกัน เกี่ยวกับความชื้นหนึ่งที่ผมสงสัยนะ อันนี้ก็เป็นแต่ก็มีดอกตัวผู้ แล้วก็ติดดอกใหม่ เห็นไหมครับ ติดดอกใหม่ ครึ่งๆตัวผู้ด้วยและการเดินผมก็ต้องระวังด้วยเพราะว่า ก้านมันเขามีหนามนะผมใส่แตะเข้ามา อันนี้ นี่ มาดู เขาเป็นดอกเลยติดดอก ดูต่อ แถวนี้ผมเดินสำรวจเมื่อกี้ ต้นนั้น อันนี้เนี่ยข้ามมาแล้ว เป็นคู่เดียวกัน สังเกตก็เลยว่าเอ๊ะแถวนี้ทำไม ติดดอกทั้งแถวเลย เห็นไหม ติดดอกครับ ช่อติดช่อดอก ครับก็มาวิเคราะห์กันพาเพื่อนๆมาชมพอเห็นความแตกต่างละ ครับก็คือ แถวนี้แหละ ติดช่อดอก และไม่ใช่ติดแค่ต้นเดียวนะ ติดทั้งแถวเห็นไหม ทั้งแถวยาวเลย มันเกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็จะเห็นชัดเลย แต่ต้นเขาจะเล็กนะ แล้วก็ยาวไป ครับ ก็มาวิเคราะห์กันก็คือ เขาเป็นทั้งแถว มันจะเกี่ยวกับ อายุในการปลูกไหม แต่มันก็ปลูกในวันเดียวกัน นั่นนี่อายุการปลูกคงไม่ใช่ แต่ความชื้นไม่แน่ เพราะพื้น เดียวกันแต่ว่า เราไม่รู้ว่าข้างใต้อะ มันมีระดับความชื้น ในการน้ำไหลผ่านมากน้อยแค่ไหน นะแต่แถวนี้ออกดอกเลย และยังไม่พอ ก็คือ เราฉีด ฮอร์โมน เร่งก่อนที่จะหมดฝน3 ครั้ง3 เดือนติดๆกันเดือนละครั้ง แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ติดนะ เขาก็จะเป็นดอกตัวผู้เห็นชัด แต่ดูเดือนหน้าว่าอันอื่นมันจะเห็นชัดไหม นะครับ